เอาละครับ ตอนนี้เรา
เบื้องหลังเบื้องหลัง
อิ่มท้องกันแล้ว เราก็จะเดินทางไปที่ location แรกนะครับ
เดินทางไปยังเซเว่น
มื้อเช้า
<laughs> เซเว่นเละ
มื้อเช้าประมาณ อ่ากี่นาฬิกา
เดียว
แปดแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที มื้อเช้าที่อิ่มหนำสำราญจนรูทวารเบิกบานเลยทีเดียว มันทำให้ท้องเราอิ่มจนสามารถที่จะทำงานได้ถึงพรุ่งนี้
ว้าว
โดยไม่ต้องกินอะไรอีกต่อไป
โอ้สบายเลยคนจ่ายตังค์นั่งขับรถสบาย <laughs> ไม่ต้องจ่ายตังค์แล้ว
มื้อมื้อนี้ต้องถามคนจ่ายนะฮะ เอ่อกี่บาทหมดไปกี่บาทเมื่อกี้ รู้สึกว่าห้าร้อยเบิก
หมดไปกี่บาทครับพี่ตู ห้าร้อยนะครับ
ห้าร้อยห้าสิบนะฮะแดกกันห้าคน มื้อเดียวมีอะไรไข่ดาวหนึ่งลูก
เออ
ไส้กรอกไส้กรอกสามชิ้น
เรา แค่ดาวเราไม่รู้ว่าเหรอเชื่อใจเหรอ
ไม่ตายแตงกวาอีกสามหน่วยเอ้ยสามสามชิ้น
แค่ดาวของเชื่อใจเหรอ
บ้าแล้ว
โอ้ยพูดถึงเรากินเยอะนะ กินไม่เยอะแต่ว่าทำไมจ่ายเยอะ
บ้าจาง
<laughs> ตกสามสิบ
ลูกละสามสิบบาท เข้ามามีไส้นะฮะไส้ข้าวเหนียว
<laughs> เออ
ให้ดี ให้ดีมีลาบมีบ้าจางกินแทนข้าวเหนียวได้เลย
เอาเบอร์ลงมา โอเค